เมื่อเราต้องการความช่วยเหลือ ก็มีชายธรรมดาคนหนึ่งที่พร้อมที่จะช่วย ชื่อของเขาคือแม็กซ์เป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ธรรมดา เพราะเขาไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรคใดๆที่อยู่ตรงหน้า แม้จะเป็นระเบิดที่เหลือเวลา 30 วินาที โอ้โหเอาผ้ากันเปื้อนมาทำไมเนี่ยใส่กันดินระเบิดแล้วก็ทำการกู้ระเบิดด้วยการกิน โอ้โห โคตรล้ำ เกมโคตรแปลก <laughs> อย่างนี้มันก็ระเบิดในท้องดิโอ้แล้วกินเข้าไปด้วยความอร่อยอร่อยอย่างนี้ กลืนดังเอื้อก โอเค เก็บผ้ากันเปื้อนแล้วไงต่อ โอ้โหแล้วต้องไปถ่ายด้วย โอเค กินเสร็จแล้วก็ต้องถ่ายเลยนะ <laughs> แล้วถอดตรงนี้เลย อุ้ย ได้เวลาถ่ายทอง นี่คือการกู้ระเบิด แล้วต้องเอามาประกอบเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยโคตรแปลก โอเค เราทำการต่อระเบิดก่อนนะครับผม แล้วข้างโอ้โหมีแต่กระดูกมีแต่อะไรกินเลยเข้าไปเนี่ย ดังตุ่มเลย มันเป็นการกู้ระเบิดที่โคตรแปลก <laughs> อะไรอะโอ้ โอ้แล้วปลอดภัย ช่วยโลกใบนี้ไว้ เป็นมนุษย์ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาจริงๆครับสำหรับแม็กเราจะไปดูกันว่าเกมนี้จะปั่นขนาดไหนกับ Mcpixel แล้วตกมาตายไปเนี่ยอุ้ยคอแทบหัก <laughs> รอดได้ไงวะเนี่ย บุคคลธรรมดาที่ไม่ธรรมดา โอ้โหแต่เอา20 บาท แต่ไม่มีตังค์ไงมีอยู่10 เหรียญโอเคนะจะต้องเดินไปก่อน เราจะไปดูกันว่าแม็กจะกู้โลกนี้ได้ยังไง เราต้องเดินสำรวจไปก่อน โอเคแล้วเรามาเจออะไรอะ จ่าย5 บาท โอเค เราจ่ายไปเลยครับ5 เหรียญแล้วเราได้อะไรมา ได้กระดาษอะไรบางอย่าง โอเค เราเดินไปก่อน โอ้ เอาขึ้นตั๋วได้ไหมผมไม่ให้ตั๋ว เอาเดี๋ยวไปเตะเขาเฉยเขาเตะคืน <laughs> โอ้ยโหดโคตรโอเคเหมือนจะเป็นตั๋วรถไฟครับผมขึ้นเลยก็ได้ไปเตะเขาเฉยเลย โอเค แล้วเราก็ทำการขึ้นไปบนรถไฟ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน Save the day วันนี้เราจะต้องผ่านไปให้ได้ เหตุการณ์ที่เจอเหตุการณ์แรกคือ รถไฟกำลังจะตกรางและนี่คือสิ่งที่เราต้องจัดการ ช่วยโลกใบนี้ไว้ โอเค มาดูกันว่าจะทำอะไรได้บ้าง โอ้โห เราไม่รู้ว่าเราจะช่วยทันไหมมีเวลา 17-18 วินาที โอเคสิ่งที่เราที่ทำได้ก็คือ เราสามารถช่วยปลาตัวนี้ได้อย่างแน่นอน เอาไปใส่ในขวดโหลก่อน โอเค น้องต้องปลอดภัย เดี๋ยว แล้วเอาหัวยัดเข้าไปทำไมเรา เอ้า อย่างนี้ตายเลยวะเนี่ย โอ้เรียบร้อย โอ้ปวดหัวเลยวะ เกมอะไรวะเนี่ย Mcpixel นี่คือเกม Mcpixel โอเคเข้าใจทุกอย่างละ มาที่เหตุการณ์ที่2เหมือนบ้านจะไฟไหม้ครับ โอเค แล้วคุณลุงวิ่งด้วยความตื่นตระหนก งั้นเราเอาลุงออกไปก่อนเลยแล้วกัน เอาเดี๋ยว เตะเข้ากองไฟไปเฉย <laughs> โคตรเถื่อน เอ้าไฟไหม้หนักกว่าเดิมอีก เอาไงดีวะเนี่ย เอาน้ำราดน้ำราด โอเค เอาไม่ใช่จะกินเอง จะเอาราด เนี่ยเอามาราดตรงเนี้ย เอาแล้วชี้ใส่เฉย โอ้รู้แล้วรู้แล้ว เราก็กินกินเข้าไปกินเข้าไปอีก เอาอีกเอาอีกเอาอีกโอเค แล้วเราก็ไปฉี่เหรอ ได้ปะโอ้โหเป็นไง วิแต่ไม่พอ โอ้อย่างงี้ซัดหมดซัดหมดแก้ว เขาบอกให้กินน้ำวันละ8 แก้ว นี่ไงเราซัดเลย8 แก้วเอาอีก เอาอีก เอาอีกอย่างต่อเนื่อง เอาให้หมด <laughs> มันจะช่วยได้จริงไหมเนี่ยมันจะดับไฟได้จริงเหรอเนี่ยพูดเป็นเล่นน่ะลองดูแล้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้โหพุ่งมาจรวด <laughs> อะไรวะเนี่ย เกม ปวดหัวเลยว่ะ โอ้ยระดับได้หมดจริง <laughs> ลุง นี่มันเกมช่วยชีวิตตัวเองวะเนี่ยลุงตายเฉย โอ้แต่ save ทุกอย่างปลอดภัยบ้านไม่ไฟไหม้โอเคผ่านถือว่าผ่าน เข้าใจทุกอย่างแล้วเอาตัวเรารอดสินะแม็ก โอเคเราไปอยู่อวกาศหรือวะเนี่ยโอ้โหมีอุกกาบาตกำลังจะมาชนยานของเราเราจะทำยังไงโอ้โหแต่ข้างหน้ามีชาวล็อกเอาเราล็อกกลับดิมาหยิบเบรกขึ้นมา มันไว้แล้วโอ้โหแล้วฟาดทิ้งเฉยเอ้าเข้าไปในยานแล้วยังไงโคตรแปลกเลยว่ะเกมไม่โคตรแปลกโอเคแล้วเกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ชูดเราต้องยิงอุกกาบาตสินะเข้าใจทุกอย่างแล้วไป ยิง โอ้ย ยังสุดยิงโอเคเหมือนเป็นการปกป้องยานยิงอุกกาบาตให้หมดโอ้โหกลายเป็นคนละเกมเฉยเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยโอ้สวยงามจัด ผ่านครับ Mcpixel save โอ้ยานลำนี้ปลอดภัยอย่างเรียบร้อยครับอุ้ยง่ายเหมือนกันนี่ว่าโอ้นึกว่าจะยากกว่านี้แล้วมาเจอลุงในป่าแล้วลุงเอาระเบิดมาย่างทำไมเนี่ยลุงเอ้าเดี๋ยวดับไฟได้เปล่า เดี๋ยว เอาหน้าจุ่มเพื่อ <laughs> ระเบิด โอ้โห ตายฟรีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหแล้วมาเจอเหตุการณ์บนเครื่องบินเหมือนกำลังจะร่วงเดี๋ยวกดผิดแล้วไปเหยียบคนเฉยเอ้า แล้วเครื่องบินหล่น <laughs> ยังไม่ทันทำเลยแค่กดเดินก็ตายแล้วเมื่อกี้ โอ้โห อ้าวไม่โอเคกลับมาที่เหตุการณ์รถไฟครับโอเครอบนี้เราจะกอบกู้ให้ดีรถไฟกำลังจะตกรางเราต้องหาวิธีหยุดรถไฟนี้ไว้ให้ได้ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามทุกคนต้องรอด นี่คือภารกิจของแม็กโอเคเราหยิบน้องขึ้นมาก่อนน้องต้องปลอดภัยแต่เราไปใส่ขวดโหลไม่ได้เพราะฉะนั้น โยนลงไปแล้วกัน <laughs> อุ้ยแล้วลงไปได้ปะลงไปได้ด้วยเอ้า รอดเรารอดสองคนเดี๋ยว แม็กไม่ใช่คนแล้ววิ่งเร็วจังวะเอ้ยโอ้ยยิ่งกว่าซุปเปอร์แมน <laughs> ไหวก็แย่แล้ว โหดเกิน อะไรวะเนี่ยไมเกรนขึ้นเลยโอเค กลับมาที่ป่าเดิมครับโอเคเราจะหยุดระเบิดที่ลุงกำลังย่างอยู่ได้ยังไงเราต้องหาวิธีดับไฟเฮ้ยตรงนี้กดได้เอาแล้วโอ้โหกิ่งไม้โดนลงมาเอากิ่งไม้ดับไฟ ซัดเลยซัดเลย ดับไหมนี่ไง เดี๋ยว <laughs> ไฟลามทุ่งอุ้ยแล้วลุงหน้าดำเฉยเดี๋ยวอุ้ยลุงหิวลุงงับ <laughs> อุ้ยลุงรู้ว่าหิวแต่อย่ากัดข้าผมโอ้ย เอาแต่ระเบิดดับเฉยเอาแล้วผ่านเฉย โอ้ โอ้หัวระเบิดละอะไรวะเนี่ย แล้วผ่านเฉย ยังงงโอเคกลับไปที่เหตุการณ์เครื่องบินครับผมยังไง โอเคเราต้องไปดูแผงควบคุมครับว่าเราทำอะไรมาได้บ้างผมเคยขับ Flight Simulator โอ้โหแค่นี้จิ๊บจิ๊บ ว่าแต่แล้วมันกดมั่วเฉยเอ้าอย่างนี้ก็ชิปดิ แล้วล่วงจริงโอ้เรียบร้อยดูจากทรงละ <laughs> อะไรอยู่นี้ Mcpixel กลับมาอีกรอบครับกับรถไฟคุณลุงทำอะไรได้หรือเปล่าแล้วไปเตะลุงเฉยโอเควิ เดินเข้าไปในห้องน้ำไปด้วยเหรอเดี๋ยวห้องน้ำไม่มีอะไรอะ ดูโถส้วมหน่อย <laughs> โอ้โหระบบที่โคตรแปลก ดูทำไมนะเสียเวลาที่เป่งเลยเราเหลือเวลาแค่10 วินาทีโอเคเราเห็นอะไรข้างบนน่ะมันคืออะไรอะแล้วโหนจับได้ เอ้า มันคือเบรกรถไฟเฉยทำไมเบรกมาอยู่ตรงนี้โคตรแปลกเลย เกมมัน safe ปลอดภัยเฉย อ๋อผ่านก็คือผ่านนะโอเคเราจะต้องหาวิธีมีคนเดินไปทางซ้ายเราตามคนทางซ้ายไปแล้วโดดลงไปเร็วเอ้าแล้วเอานี่คืออะไรอ่ะผู้เหรอใส่ลงไปก่อนแล้วนี่ลองโหกระเป๋าน่าเป็นกระเป๋าชูชีพแล้วเอาคนนี้ไปด้วยดิปาไปด้วยกัน ไม่ใช่ไปทำร้ายเขาโอ้ยโอ้ย เจอแม่ไม้มวยไทยโอเคส่งลงไปแล้วเราก็โดดลงไป มารอดไหมโอเคเลือกเล่นหนึ่งอย่างเราใช้กระเป๋าไม่เป็นแล้วเราใช้คนที่ใช้เป็นดีกว่าคนนั้นสลบไปแล้วเดี๋ยวแล้วมาทิ้งเฉย หัวจุ่มพื้น อะไรวะเนี่ยตายอีกแล้วอย่างต่อเนื่องเราเอาคนนี้ไปด้วย แทงเข่าเจอแม่ไม้มวยไทยไปลงไปด้วยเลยปั๊บโอเคแล้วเอากระเป๋าไปด้วย โอเค รอบนี้เอาพวกไปด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเราจะลองใช้กระเป๋าดูครับ เราอาจจะใช้เป็นก็ได้มันอาจจะใช้ไม่ยากก็ลองดูเลยแล้วกันไป เอ้าเดี๋ยว มีคนอยู่ในกระเป๋าเฉยสตีฟ <laughs> อะไรวะเนี่ยเกมมันโคตรแปลกเลยว่ะเอาแล้วตัดเหตุการณ์มาที่สตีฟเฉย โอ้โหแล้วมีให้เลือกอ่ะเลือกข้าวโพดดีไหมเนี่ยข้าวโพดดีกว่าอ่ะแปลกดีลองดูข้าวโพดครับมันคืออะไรไม่รู้เนี่ยตกปลาด้วยข้าวโพดเฉย โอ้โหแล้วมันอะไรเนี่ย ได้อะไรเนี่ยมีปลากินเหรอ <laughs> แม็กไปทำอะไรในน้ำโอ้แล้วกินป๊อปคอร์นเฉย โอ้เป็นมินิเกมแปลกๆให้เล่นครับ สลบสวยลงไปโอเคแล้วไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่าพวกกระเป๋าไม่ได้ใช้ไปเลยแล้วกันแค่นี้ เดี๋ยวเราลองจับที่คนที่สลบดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นลองดูเอา <laughs> แล้วหยิบไปฟาดคนเฉยขโมยกระเป๋ามาโอ้สวยงามจะจัด โอ้จริงด้วยเกมมันไม่ได้ save คนมา save ตัวเองเนี่ยแหละ save แม็ก โอเคแล้วเรามาติดเกาะยังเหลือเวลาอีกเหรอมีอะไรให้กดอ่ะมีแค่ต้นไม้เตะมาเอ้าแล้วมีคนลงมาเฉย <laughs> กระโดดเหยียบ เอ้าแล้วเครื่องบินมันยังอยู่ตรงนี้อยู่ โอ้ยปวดหัวเลย มันไส้ <laughs> โคตรเกมโคตรโหดเลยโอเคเราเอาตรงนี้เอาพลั่วลงไปด้วยน่าจะได้ใช้ครับโอเคลงไป สวยงาม Mcpixel โอเคเราเอาโคนไปฟาดก่อนเลย เอากระเป๋ามา <laughs> โอเคไปละเจอกัน ก็หล่นไปบนต้นไม้ สวยงามจะจัดรอบนี้ก็น่าจะมีพวกสวยงามแล้วมีพวกลงมาไงโอเคเราเก็บแล้วขุดได้เลยกูลองขุดดู ขุดล้ม <laughs> แล้วขุดหนีแล้วนี่ไงเครื่องบินโอ้ยแล้วไปขุดลึกจังวะ โคตรเร็วแล้วไปเกิดอีกฟากหนึ่งของโลกเฉย What?